หลังจากที่การประท้วงของนักเขียนจบลง เจมส์กันประธาน DC ก็กลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง ตอนนี้เจมส์กันได้ยืนยันอะไรหลายอย่าง โดยในคลิปนี้ผมจะมาสรุปข่าวให้คุณฟัง ว่าใครได้ไปต่อบ้างในจักรวาล dceu และจะมาไขความงุนงงน่าสับสนว่ามันเป็นยังไงกันแน่ โดยจากที่ผมอ่านจากสิ่งที่เจมส์กันพูด ผมสรุปได้ว่าจักรวาล dceu นั้นจะเริ่มต้นที่ Creature Commando ทุกอย่างก่อนหน้านี้จะไม่ถูกนับเป็น canon แต่นักแสดงบางคนอาจจะได้กลับมารับบทเดิมต่อไป รวมถึงพล็อตหรือประเด็นบางอย่างในภาคก่อนๆอาจจะสามารถไปต่อได้ หรืออาจจะมีการเล่าที่คล้ายกันกับหนังเรื่องก่อนๆหลังจากที่ยินแบบนี้ แล้วทุกคนคิดยังไงกันบ้างสำหรับผมผมว่าไม่งงนะ เพราะผ่านอะไรกับ marvel มาเยอะแล้ว แล้วผ่านการได้เห็น X-Men สองช่วงอายุมาเจอกัน เห็น Spider-Man สามคนจากสามจักรวาลมาร่วมต่อสู้ด้วยกัน หรือแม้กระทั่งเห็นโลกิในหลายเวอร์ชั่นมาจูบกัน ถ้าให้นับจักรวาล ซี ดับเบิลยู ด้วยนี่ง่ายเลย แต่คนดูทั่วไปก็คงไม่ค่อยได้ดูกัน ผมเลย get ว่าทำไมถึงงง ถ้าจะให้อธิบายจริงๆ เรามาพูดกันเป็นข้อๆดีกว่า ข้อ หนึ่ง หนังหลัง The Flash ที่ทำการ reboot สรุปจะนับเป็น dceu ไหม คือผมคิดว่าแบร์รี่คนนี้ได้ทำการป่วนไทม์ไลน์จนทำให้กระบวนการของระบบจักรวาลหรือเหตุการณ์ต่างๆ ในจักรวาลอื่นๆ มันถูกกระทบไปด้วย จนทำให้เกิดจักรวาลใหม่ ซึ่งแบร์รี่คนนี้ไม่ได้อยู่ในจักรวาล dceu ผมเดาอะนะ ส่วนหลัง The Flash ก็คือ Blue Beetle กับ Aquaman Lost the Kingdom อันนี้สำหรับผมนะ คือจะคิดว่าอยู่ก็ได้ แต่จะไม่ถูกนับเป็น dceu ของ james gunn ยกตัวอย่างเช่นซีรีส์ Daredevil ที่ถูกสร้างโดย Netflix ซึ่ง Netflix ซื้อไปตอนแรก ก็ดูเหมือนจะเล่าเนื้อหาที่โยงกับ เอ็ม ซี ยู ไม่มากก็น้อยอะนะ แต่พอ Disney สร้าง Disney Plus อยู่ดีๆ Netflix ก็ cancel และล่าสุดคือกลับมาใน Spider-Man No Way Home และใน She-Hulk และก็ทำมึนไม่เอ่ยถึงเหตุการณ์เก่าๆ แต่ใช้ชุดเดิมเลย แค่เปลี่ยนสี และผมคิดว่าใน dceu ก็จะทำแบบนี้เช่นกัน เพราะว่ากันตามตรงเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับมันเลย เลยไม่มีความจำเป็นต้องนับ แต่มันก็ไม่ผิดที่เขาจะเนียนเอามาใช้ แต่บอกว่าเหตุการณ์มันก็คล้ายๆกัน แค่รายละเอียดจะต่างออกไปนิดนึง ถ้ายังนึกไม่ออกอีกก็ให้มอง เจ เจ โจนาเจมสัน ที่ เจ เค Simmons เล่นบทเดิมควบสองจักรวาลนั่นแหละ หรือไม่ก็รอ Deadpool สาม มาอธิบาย คือทั้งนี้ทั้งนั้นหนัง The Flash ตอนจบ มันอธิบายเรื่อง Multiverse เคลียร์แล้ว ซึ่งตอนแรกมันจะฟังงงๆ ว่าตอนจบแบร์รี่ไปเจออาเธอร์ แล้วมันคือคนเดียวกันกับในตัวอย่าง Aquaman สองไหม ทำไมในตัวอย่างดูเป็นคนละคนล่ะ อันนี้ผมว่าตอนแรกมันยังไม่มั่นใจว่าเขาจะไปต่อหรือตัดหางไปวัดดี เพราะคุณอย่าลืมว่าในฐานะ ซี อี โอ มันต้องขายหนัง คุณไม่สามารถพูดว่ามันไม่เกี่ยวหรอกครับ ไม่ต้องไปดู มันพูดไม่ได้ มันต้องตอบแบบอ้อมๆนี่แหละ ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าเขารอดูรายได้สำหรับ The Flash นี่น่าจะได้คนใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแหละ และแบร์รี่ที่แสดงโดยเอสลาก็ให้อยู่จักรวาลนั้นต่อไป ไม่ต้องเล่าต่อแล้ว ก็คือให้อยู่จักรวาลของจอร์จ คลูนี่ไป ส่วน Aquaman สอง ก็อย่างที่พูดไป พวกเขารอดูรายได้ ว่าจะยังไง ถ้ารายได้ดีทุกอย่างโอเคก็ได้ไปต่อ เพราะเขาเคยประชุมกับ james gunn ไปแล้ว และก็ดูตื่นเต้นมาก
Screaming when I left Warner Brothers. All right, everyone's in the meeting. I got some really good news. Great news with Warner Brothers. Amazing. Um, wish I could tell you, but here it is. Peter, I love you. James, I love you. David. Okay. Mwah. To the future, to the future. Baby! Picture me rolling. The greatest news, some of the greatest news in my life just happened. I can't say anything about it. Fuck yes! Oh! I can't wait to share with you, but they won't let me share anything. I want you to remember this date, November sixth. Mwah! You know who you are. Mwah! Mwah, Maestro. Mwah!